เดี๋ยววันนี้ได้เวลาที่หมอจะทำสวยตัวเองบ้างแล้วแหละ <laughs> หมอตูนคะวันนี้จะเป็นคนที่เสกหน้าให้หมอแตงนะคะ
ใช่ค่ะเพราะหมอแตงมีปัญหาร่องแก้มอยู่ข้างเดียว
<laughs> มีอยู่หนึ่งข้าง
วันนี้หมอแตงใช้เป็นตัว Restylane Lyft นะคะ ว่าฉีดตรงร่องแก้มก็จะฉีดเข้าไปแบบตรงกระดูกเลยเพื่อที่จะทำให้ตัวเวลาเราอายุเยอะขึ้นใช่ปะกระดูกอะมันจะทรุดลงอ่าเราก็จะรู้กันอยู่แล้ว
อายุเยอะเลย
ทีนี้เวลาเราฉีดฟิลเลอร์เทคนิคก็คือว่าเราจะต้องใส่ลงไปตรงบริเวณกระดูกเพื่อที่จะทำให้มันดูฟูขึ้นหรือเต็มขึ้นหน้าก็จะยกขึ้นด้วย
อืม
แล้วที่เหลืออาจจะมามีการสอยตามร่องเนาะถ้าเราสอยอย่างเดียวมันอาจจะยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะอืมมันจะทำให้หน้าไม่ยกแล้วก็ตัวหน้าของเราก็ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องกระดูกที่มันทรุดตัวลงนั่นเอง
อืมอืมอืม อืมอืม
เสื้อกาวน์ก็ยังอยู่นะคะเสื้อยา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขาสอย
คนคน คนที่คนที่ถูกฉีดใส่เสื้อกาว คนที่ฉีดไม่ใส่ดีเลิศ
<laughs> ไม่เพราะว่า มันไม่ถนัดข้างซ้ายแต่ข้างขวาเนี่ยสอยเองไปแล้วเหลือข้างซ้ายก็ให้หมอตูนสอยให้นะคะ
ได้ก็คือตัวนี้เดี๋ยวเราจะแกะกล่องกันเลยแบบต่อหน้าเหมือนทุกคนแล้วก็แกะชึบนะคะ
โอเค
ไม่มีรอยแกะเราจะแกะก่อนชึบอย่างนี้เอาสติกเกอร์ตรงนี้มันก็จะแบบแปะกลับไปแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะคะ นี่เห็นไหมแปะกลับไปปุ๊บเฮ้ยรู้แล้วว่าแกะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ ไม่ใช่แล้วอ่ะทีนี้ปึ๊บเล่นอะไรกันอ่ะเออ
ตื่นเต้นอะไรกันนะ
นี่หนึ่งกล่องก็จะมีหนึ่งหลอดแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเข็มแหลมที่เขาให้มา แต่เราก็ใช้เข็มชูดู
เออบางคนไม่เคยเห็นนะว่าฟิลเลอร์หนึ่งซีซีอ่ะมันไซส์ประมาณขนาดไหนแม่
ก็เท่านี้ค่ะหนึ่งซีซี
เหมือนนิ้วก้อยเลยเนาะ
ก็มีแค่นี้ใช่ แล้วเราก็จะไม่แบ่งกับใคร
อืมไม่ได้เยอะ
เนื่องจากว่ามันมีแค่หนึ่งเข็ม
yeah ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ควรเก็บด้วยถูกไหมอ่า
อ่าใช่ไม่ควรเก็บนะคะ
เพราะฉะนั้นก็คือใช้หมดเลยวันนี้
ในหนึ่งครั้งจ้า
ใช่ค่ะ